นโยบายเรียนออนไลน์กลายเป็นประเด็นดราม่า หลายฝ่ายตำหนิกังวลถึงภาระที่เพิ่มขึ้นด้านรัฐบาลชี้เป็นนโยบายชั่วคราวหวังคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า กลายเป็นประเด็นร้อนทันทีเมื่อกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายการเรียนออนไลน์หวังเพื่อแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่กลับไม่เป็นผลหลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้ต่างกังวลว่าเด็กนักเรียนจะไม่เข้าถึงระบบและจะเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้กับครูผู้สอนและผู้ปกครองในการจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนที่มีความเป็นเทคโนโลยี ตัวอย่างเช่นกรณีที่นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้โพสต์ทวิตเตอร์รังสิมันต์โรมไว้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมโดยมีเนื้อหาใจความที่เรียกร้องให้รัฐบาลประกาศเปิดโรงเรียนให้มีการเรียนการสอนหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากประชาชนถึงประเด็นการเรียนออนไลน์ว่าเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายและการสร้างความลำบากใจให้กับครูและผู้ปกครอง อีกทั้งนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกูลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเพื่อเรียกร้องให้กระทรวงศึกษาธิการได้ผ่อนคลายนโยบายการเรียนออนไลน์และดำเนินการจัดให้มีการเรียนการสอนตามปกติโดยเฉพาะโรงเรียนที่มีพื้นที่ห่างไกลจากการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือในพื้นที่เสี่ยงขณะที่รัฐบาลก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความไม่ได้นิ่งนอนใจเตรียมหาแนวทางแก้ไขและลดภาระให้กับครูและผู้ปกครองโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ออกมาย้ำถึงนโยบายดังกล่าวนี้ว่าเป็นเพียงนโยบายการเรียนออนไลน์ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อลดการแก้ปัญหาในช่วงรอการเปิดเรียนที่จะมีขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้หวังที่จะให้การเรียนของเด็กนักเรียนไม่ขาดตอนไม่ใช่เป็นการเรียนการสอนตลอดไปแต่หากหลังจากนี้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ดีขึ้นก็ต้องเปิดให้มีการเรียนตามมาตรฐานเดิมส่วนประเด็นปัญหาที่หลายฝ่ายกังวลนั้นรัฐบาลจะนำมาพิจารณาและแก้ปัญหาอย่างละเอียดรอบคอบต่อไป ปิดท้ายที่นายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการออกมาโต้แย้งในข้อเท็จจริงถึงนโยบายการเรียนออนไลน์ว่ากระทรวงศึกษาธิการมีความจำเป็นต้องมีนโยบายการเรียนออนไลน์เพราะต้องให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมุ่งเน้นที่จะให้นักเรียนมีความปลอดภัยสูงสุดลดการรวมกลุ่มกันและเผชิญหน้าของเด็กนักเรียน ทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน